Monday Milk Time นมและขนมแอปเปิลพาย Lunch Time ข้าวผัดแครอท ยากิโซบะ สลัดธัญพืช ไข่ม้วนญี่ปุ่น Crispy Chicken Cordon Bleu ซุปข้าวโพด และกล้วย Snack Time Baby Castello Maker และแตงโม After Snack Caramel Custard Tuesday Milk Time นมและขนม fruit cream donut Lunch Time ข้าวผัดข้าวโพด สลัดหัวไชเท้าราดซอสน้ำมันงา หมูสะเต๊ะ เฝอ with pork corn cream croquette ไข่ตุ๋น และแอปเปิล Snack Time Danish dog และสาลี่ After Snack ซากุระดังโงะ red bean Wednesday Milk Time นมและขนมมัฟฟินเลมอน Lunch Time ยากินิกุราเมน โอนิกิริ shrimp เทมปุระ สลัดมันอบ เต้าหู้ฮักกะ chicken Florentine ซุปเห็ดสามอย่าง และฝรั่ง Snack Time Chewy Chocolate Bread และกล้วย After Snack ไทยากิรสส้ม Thursday Milk Time นมและขนมคุกกี้ coconut Lunch Time สปาเกตตี้คาโบนาร่า ผัดเบบี้กวางตุ้ง โอนิกิริ pork มิโซะ chicken rotisserie crab cream croquette ซุปฟักทองญี่ปุ่น และสาลี่ Snack Time แครอทเค้กและข้าวโพดต้ม After Snack พุดดิ้ง fruit salad Friday Milk Time นมและซาลาเปาไส้ครีม Lunch Time ข้าวผัดอเมริกัน บะหมี่เกี๊ยวน้ำ หมูย่างมิโซะ คาคิอาเกะ mixed vegetable เทมปุระ grilled mixed sausage ซุป sweet green cream และแตงโม Snack Time banana cake และแอปเปิล After Snack มันม่วงทอด